สวัสดีครับนักศึกษาครับสำหรับวิดีโอ ครั้งนี้นะครับเป็นบทนำที่0/3นะครับเราจะมาพูดเกี่ยวกับนะครับ วิชาฟิสิกส์สักทีนะครับวิชาฟิสิกส์เนี่ยมันคืออะไรความหมายของมันคืออะไรนะครับแล้วเราก็จะมาดูนะครับว่า เนื้อหาในวิชาฟิสิกส์เนี่ยมีอะไรบ้างแล้วเราจะมาเรียนอะไรกันในวิชาฟิสิกส์1นะครับแล้วก็มาดูหน่วยที่สำคัญนะครับในวิชาฟิสิกส์นะครับหน่วยมีความสำคัญมากปริมาณต่างๆนะครับถ้าเราไม่รู้หน่วยเราก็จะไม่รู้เลยว่ามัน มีความหมายสื่อถึงว่าเป็นปริมาณอะไรนะครับเราต้องรู้ว่าหน่วยของมันคืออะไรเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ฟิสิกส์คืออะไรครับฟิสิกส์นะครับคือวิชานะครับที่ศึกษาและวิเคราะห์นะครับธรรมชาติเพื่อให้เข้าใจกลไกนะครับการทำงาน ทางกายภาพของธรรมชาติถ้าเราไม่มีความรู้ทางฟิสิกส์นะครับอย่างคนตั้งแต่สมัยแต่ก่อนนะครับเราเห็นดาวตกนะครับเขาก็ตั้งชื่อว่าอะไรนะครับใครรู้บ้างผีหุ้มไต้ใช่ไหมครับมันคือผีกระทำให้เกิดนะครับแสงบนท้องฟ้าจริงหรือเปล่าครับ มันไม่ใช่เนาะถ้าเราเรียนวิทยาศาสตร์นะครับแล้วก็โดยเฉพาะฟิสิกส์นะครับที่ศึกษาธรรมชาติทางกายภาพนะครับว่ามันการทำงานยังไงเราก็รู้ว่ามันคืออะไรครับมันคือดาวตกนั่นเองมันคือการที่ก้อนหินนะครับที่อยู่บนท้องฟ้านะครับ เป็นอุกกาบาตหรือเป็นอะไรก็ช่างนะครับตกลงมาเสียดสีกับชั้นบรรยากาศแล้วทำให้เกิดความร้อนแล้วก็เกิดเป็นอะไรครับเปลว ไฟขึ้นนั่นเองมันก็คืออะไรครับ ดาวตกเนาะแล้วก็มีปรากฏการณ์ต่างๆอีกมากมายนะครับที่ถ้าเราไม่มีความรู้ทางฟิสิกส์เราก็จะไม่สามารถอธิบายนะครับ เราก็จะคิดว่ามันคือเทพเจ้าคือภูตผีปีศาจนะครับ โอเคไหมครับแต่สำหรับพวกเราแล้วนะครับเราเป็นว่าที่วิศวกรนะครับเราจะต้องมีความรู้ทางฟิสิกส์นะครับเพื่อนำไปประยุกต์ใช้ในสาขาต่างๆที่เราจะเรียนกันไม่ว่าจะเป็นวิศวกรโยธานะครับวิศวกรธรณีนะวิศวกร ไฟฟ้านะครับทางด้านวิศวกรทุกด้านนะครับต้องใช้ความรู้ทางฟิสิกส์เพราะฉะนั้นเราต้องผ่านฟิสิกส์ไปให้ได้แล้วก็ผ่านไปอย่างมีความเข้าใจถ่องแท้โอเคนะครับนี่คือสูตรที่เราจะเรียนกันนะครับทั้งหมดเลยในเทอมนี้ ผมเราเล่นครับ มีบางสูตรนะครับที่เราจะได้เรียนกันอย่างเช่นสูตรทางบนสายนะครับตรงนี้นะครับ E เท่ากับ 12 mv กำลัง2คืออะไรครับใครรู้บ้างใครรู้เนี่ยถือว่ามีความรู้ทางฟิสิกส์ค่อนข้างเยอะนะครับ มันคือพลังงาน อะไรครับพลังงานจลน์พลังงานที่เกี่ยวกับวัตถุที่เคลื่อนที่นะครับเนาะหรือว่าจะมีอะไรอีกครับโอเมก้าเท่ากับ2 พาย f คืออะไร ก็เป็นการดูเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับวัตถุที่เป็นไง มีการสั่นแบบคาบนะครับแบบ simple harmonic หรืออะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็มีหลายๆสูตรมากนะครับเห็นสูตรใหญ่ๆ E เท่ากับ mc กำลัง2นะครับมันคืออะไรครับ เกี่ยวกับนักวิทยาศาสตร์คนไหนครับอัลเบิร์ตไอน์สไตน์นะครับถ้าเราอยากจะเรียนสูตรนี้นะครับเราต้องผ่านฟิสิกส์1ไปให้ได้ก่อนนะครับโอเคเนาะ นี่คือเอามาไม่ให้ตกใจครับเอามาให้รู้ว่าความรู้ทางฟิสิกส์นะครับสามารถอธิบายได้ด้วยสมการซึ่งสมการนี้มาจากไหนก็มาส่วนบางส่วนก็มาจากการสังเกตปรากฏการณ์ทางธรรมชาติบางส่วนก็มีการทดลองนะครับบางส่วนก็คือมีการ จำลองสิ่งสิ่งหนึ่งขึ้นมาแล้วก็พยายามนำสมการมาใช้ในการอธิบายนะครับ และสมการนั้นกฎต่างๆ ก็สามารถอธิบายได้นะครับ แล้วก็ยังไม่มีใครล้มล้างได้นะครับ เราก็เลยนำมาเรียนกันนะครับ เนาะความรู้ทางฟิสิกส์นะครับ แบ่งแยกด้วยกันนะครับ อันนี้คือแบ่งแบบใหญ่ๆนะครับ ก็จะมี mechanics นะครับ ก็คือกลศาสตร์นะครับ ก็คือศึกษาเกี่ยวกับวัตถุที่เคลื่อนที่นะครับ แล้วก็การเคลื่อนที่ของวัตถุแบบต่างๆเอาวันนี้ก็แล้วกันนะครับเนาะ electricity and magnetism คืออะไรครับ ไฟฟ้าและแม่เหล็กนะครับ ไฟฟ้าที่เราใช้ในบ้านเราเป็นไฟฟ้าแบบไหน รู้บ้าง ใครรู้บ้าง เป็นไฟฟ้ากระแสสลับใช่ไหมครับ บางที่นะครับก็มีการเหนี่ยวนำทำให้เกิดแม่เหล็กได้ด้วย ถ้ามีกระแสไหลในเส้นลวดนะครับ ก็ทำให้เกิดอะไรครับ การเหนี่ยวนำสนาม แม่เหล็กเป็นต้นนะครับ ซึ่ง เดี๋ยวเราก็จะได้เรียนกันนะครับ thermodynamics คืออะไรครับ ออกเสียงไหมครับ thermodynamics นะครับ คืออะไรครับ อุณหพลศาสตร์ครับศึกษาเกี่ยวกับ ยกตัวอย่างการประยุกต์ใช้ก็แล้วกันนะครับ อย่างเช่นพวกเครื่องยนต์นะครับดีเซลเครื่องยนต์ที่เราใช้ ในการขับขี่นะครับ เราใช้เครื่องยนต์พวกนี้ครับ ก็ต้องอาศัยความรู้เกี่ยวกับ อุณหพลศาสตร์นะครับ ควอนตัมควอนตัมคืออะไรครับควอนตัมคือ วิชาที่ศึกษาเกี่ยวกับ สิ่งเล็กๆนะครับ ในระดับอะตอมนะครับ ก็ใช้ความรู้ทางควอนตัมเข้ามาอธิบายออปติกคือทัศนศาสตร์ ศึกษากับแสงนะครับ การมองเห็นนะครับ relativity คืออะไรครับ คือแปลว่าอะไรนะ relativity สัมพัทธภาพใช่ไหมครับ สัมพัทธภาพก็คือจะศึกษาเกี่ยวกับวัตถุหรือว่าสิ่งต่างๆ ที่เคลื่อนที่ที่มีความเร็วเข้าใกล้อะไรครับ เข้าใกล้เสียงหรือแสง เข้าแสงกับเสียงอะไรเคลื่อนที่เร็วกว่ากัน เสียง ไม่ใช่ครับ แสงเนาะ เราดูก็ได้ครับ ฟ้าผ่าครับ ฟ้าผ่าเนี่ยเราเห็นฟ้าผ่าก่อนหรือได้ยินเสียงฟ้าร้องก่อนครับ ได้ยินเสียงฟ้าผ่าก่อนเนาะถึงสักพักหนึ่งเสียงค่อยเดินทางมาถึงเราค่อยได้ยินเสียงฟ้าร้องนะครับ อันนี้ก็ใช้ฟิสิกส์อธิบายง่าย ๆนะครับ ความเร็วเสียงนะครับก็คือประมาณ 10คูณ300 ล้านกิโลเมตรนะครับต่อชั่วโมงเฮ้ย300 ล้านเมตรต่อวินาทีนะครับ เร็วมากครับ1วินาทีก็คือ 300 ล้านเมตรแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย นะครับอะไรที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วเข้าใกล้เสียงนะครับ เข้าใกล้ความเร็วเสียงเนี่ยจะต้องใช้ความรู้ทางทฤษฎีสัมพัทธภาพเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับโอเคนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ในการที่เราจะเรียนรู้วิชาฟิสิกส์ได้เนี่ยเราต้องทำความเข้าใจ สิ่งเหล่านี้ แต่ในวิชาฟิสิกส์หนึ่งเนี่ยครับเราจะเรียนกันแค่ส่วนเล็กๆ เท่านั้นก็คือ mechanics หรือว่าที่เราเรียกว่ากลศาสตร์นั่นเองนะครับ ในการที่จะเรียนรู้ ปริมาณทางฟิสิกส์ได้เนี่ยเราต้องรู้จักหน่วยนะครับ SI Basic Unit ครับหน่วยมาตรฐาน SI นะครับอย่างเช่นมวลหรือ mass เนี่ยครับ mass นะครับ mass นะครับหน่วยของมันคือกิโลกรัม อย่าสับสนกับน้ำหนัก มวลกับน้ำหนักไม่เหมือนกันครับหน่วยของน้ำหนักคืออะไร นิวตันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ แยกให้ออกนะครับว่ามวลคืออะไรน้ำหนักคืออะไร เราจะมาเรียนกันครับว่ามวลคืออะไร แต่หน่วยมาตรฐานของมวลคือกิโลกรัมนะครับ หน่วย SI ของความยาวภาษาอังกฤษคืออะไรครับ ออกเสียงให้ถูกครับ length นะครับ th ต้องมีลิ้นแลบออกมาระหว่าง ฟันนะครับ แล้วก็ปล่อยลมออกมาครับ length นะครับ length นะครับ ก็คือความยาวนะครับ ผมก็ออกเสียงไม่ถูกแล้วครับ แต่การออกเสียงพยายามออกเสียงให้ถูกเนี่ย เราจะทำให้เราฟัง ชาวต่างชาติหรือว่าฝรั่งเข้าใจนะครับ แล้วเราจะทำให้เราเป็นไงครับ สอบผ่านภาษาอังกฤษนะ ถึงแม้เราจะผ่านฟิสิกส์ไปแล้ว ผ่านวิชาโปรเจกต์ผ่านทุกอย่างไปแล้วนะครับ แต่เราไม่สามารถจบได้ถ้าเราไม่มีคะแนนภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้นต้องตั้งใจนะครับ วันละนิดวันละหน่อยก็ยังดีนะครับ หน่วยของความยาวก็คือเมตรนะครับ หรือภาษาอังกฤษก็คือเมตรหรือเปล่าครับ ไม่ใช่นะ มันคืออะไรครับ อ่านออกเสียงพร้อมกันครับ meter นะครับ meter นะครับ หรือว่าถ้าจะบอกว่าระยะทางจากบ้านเรานะครับ มาถึงมหาวิทยาลัยเท่ากับ 5 กิโลเมตร ถ้าจะบอกฝรั่งก็ต้องบอกว่า 5 อะไรครับ kilometers นะครับโอเคไหมครับ เนาะ3นะครับ เวลา เวลาหรือ time นะครับ time เนี่ยก็คืออะไรครับ หน่วยของมัน ก็คือหน่วยของระบบ หน่วยมาตรฐาน SI หน่วยของมันก็คือ second นะครับ S นั่นเองนะครับ แล้วก็ 4 5 6 7 เนี่ย อุณหภูมินะครับ temperature หน่วยของหน่วย SI คือ Kelvin นะครับ กระแสไฟฟ้า current นะครับ ก็คือ ampere นะครับ ความสว่างนะครับ ถ้าใครดู Harry Potter นะครับ คาถาที่ใช้ในการทำให้ห้องสว่างก็คือ Lumos นะครับศัพท์รากศัพท์คล้ายๆกันครับ ก็มาจาก luminous intensity หน่วยของมันคือ Canada ไม่ใช่นะครับ Candela นะครับ C ใหญ่ D เล็ก แล้วก็ข้อ 7 คือปริมาณสารนะครับ amount of substance นะครับ หน่วยของมันคือ mole นะครับ หรือ n นั่นเอง ซึ่งในวิชาฟิสิกส์1นะครับ เราจะ ดูแค่หน่วยแค่ 3 อันนี้เป็นหลักนะครับ 1 2 3 นะครับ มวลความยาวและเวลา ซึ่ง เราจะได้เรียนกันนะครับ หน่วยทั้ง 3 หน่วยนี้นะครับ แต่เป็นอนุพันธ์ของ บางปริมาณนะครับ อย่างเช่นนะครับ อัตราเร็ว อัตราเร็วเนี่ยนะครับ อัตราเร็วมันก็คืออะไรครับ มันก็คือความยาว หารด้วยอะไรครับ เวลา ซึ่งก็คือ เมตรต่อวินาทีหรือ meters per second นั่นเองครับ หรืออัตราเร่ง อัตราเร่งก็คืออัตราการเปลี่ยนแปลงความเร็ว เพราะฉะนั้นมันก็คืออะไรครับ อัตราการเปลี่ยนแปลงความเร็วมันจะเทียบกับเวลาเสมอ มันก็คือ อัตราเร็วเทียบกับ เวลา ซึ่งมันก็คืออะไรครับ ความยาว ต่อ เวลานะครับ แล้วก็หารด้วย เวลาอีกรอบหนึ่ง ซึ่งก็คืออะไรครับ เมตรต่อวินาทีกำลังสองหรือภาษาอังกฤษต้องอ่านออกว่าอะไรครับ meters per square second โอเคนะครับ ถัดมานะครับก็เป็นพวกแรงนะครับ แรงเนี่ยก็คือปริมาณ คือถ้าเราเรียนกันใน ตอนม.ปลายนะครับ เราก็จะ ถ้าใครจำได้นะครับคือ sigma F เท่ากับ m คูณ a m คืออะไรครับ หน่วยของ m ก็คือกิโลอะไรครับ mass ครับ กิโลกรัมใช่ไหมครับ a ก็คืออัตราเร่งเมตรต่อวินาทีกำลังสองนะครับ ซึ่งมีชื่อเล่นของ ปริมาณของหน่วยนี้ว่าอะไรครับ กฎของนิวตัน เพราะฉะนั้นก็คือหน่วยเป็นนิวตันนั่นเองนะครับ สุดท้ายคือพลังงาน พลังงานเนี่ยเป็นแรงคูณกับระยะทางที่วัตถุเคลื่อนที่นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วมันคือแรงครับกิโลกรัมเมตรต่อวินาทีกำลังสองคูณกับระยะทางหรือความยาวหน่วย SI ก็คืออะไรครับ เมตร ก็เลยเป็นเมตรกำลังสองหรือชื่อเล่นนะครับที่เราเรียกกันก็คืออะไรครับ ที่เราใช้กันพลังงานหน่วยเป็นจูลนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้นะครับถ้า เรานะครับ ทราบหน่วย SI แล้วนะครับ ปริมาณทางฟิสิกส์ต่างๆเนี่ยครับในการที่เราจะ ทำการคำนวณอะไรก็ตามนะครับ เราต้องมีการวิเคราะห์นะครับสิ่งที่เราเรียกว่า dimensional analysis นะครับ ก็คือการอะไรนั่นเองครับ การวิเคราะห์หน่วยนั่นเอง dimension ก็คือหน่วยนะครับ analysis คือการวิเคราะห์ การวิเคราะห์หน่วยเนี่ย ทำไมเราถึงต้องวิเคราะห์ครับ ถ้าเราวิเคราะห์หน่วยได้เราก็จะรู้ได้ว่าปริมาณนั้นเนี่ยเป็น ปริมาณแบบไหนนะครับ อย่างเช่นโจทย์ข้อนี้นะครับ หน่วยของอัตราเร็วนะครับที่เป็นอนุภาคที่เคลื่อนที่ด้วย เป็นเส้นตรงนะครับ อัตราเร็วมีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาที โดยที่เวลามีหน่วยเป็นวินาที สมการของอัตราเร็วก็คือ vt เท่ากับ7ลบ 9t บวก 2t กำลัง2มันคืออะไรครับ มันคือ v คูณ t ใช่ไหมครับ ตรงนี้ ใช่ไหม ไม่ใช่นะครับ เราเคยเรียน วิชาคณิตศาสตร์ f(x) ไหมครับ ฟังก์ชัน x ฟังก์ชัน f ที่มีตัวแปรคืออะไรครับ คือ x นี่ก็เหมือนกัน ก็คือฟังก์ชัน v ที่มีตัวแปรเป็น t เห็นไหมครับว่าฝั่งขวาเนี่ยมีตัวแปร t บวกลบคูณหารกันอยู่ ก็คืออัตราเร็วเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเวลา มีตัวแปร t อยู่ด้วยนะครับ ทีนี้นะครับในการที่จะไปตอบข้อ 1 2 3 นี้ได้เนี่ยเราต้องรู้จักหลักการหนึ่งครับที่อย่างเช่นนึกถึงเรื่องเงินเงินทองทองนะครับ ถ้าเรามีเงินนะครับ50 บาท แล้ว เพื่อนนะครับของเรามีเงิน 50 กีบนะครับ เราจะสลับกับเพื่อนไหมครับถ้าเราเอามารวมกันเนี่ยมันจะเท่ากับเท่าไหร่ครับ 100 บาทหรือ100 กีบ หรือต้องทำยังไงก่อนครับ ถ้าอยากให้เป็นหน่วยเป็นกีบเราก็ต้องแปลงจาก100 บาทให้เป็น กีบก่อนใช่ไหมครับ แล้วอะไรครับ ค่อยมารวมกับเงินเพื่อนอีกทีหนึ่งนะครับเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในการบวกลบอะไรก็ช่างเนี่ยครับสิ่งที่นำมาบวกหรือลบกันได้ที่ถูกต้องจริงๆแล้วมันต้องมีหน่วยเป็นไงครับ เท่ากันโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เรารู้ว่านะครับเมตร ต่อวินาทีคือหน่วยของอะไรครับหน่วยของ v เพราะฉะนั้น นะครับเรารู้ว่าหน่วยของ v คือเมตรต่อวินาที ถ้ามันจะเท่ากับได้ในเครื่องหมายเท่ากับเนี่ยหน่วยของ7ก็ต้องเป็นอะไรด้วยครับเมตรต่อวินาทีหน่วยของอะไรครับ 9t ก็ต้องเป็นเมตรต่อวินาทีถึงจะเป็นไงครับนำมาลบหรือนำมาบวกกันได้หน่วยของ 2t กำลัง2ต้องเป็น เมตรต่อวินาทีด้วย โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นข้อ1นะครับเราจะตอบว่าอะไรดีครับ เลข7ในสมการนี้มีหน่วย คืออะไรครับ มีหน่วยคืออะไรเราก็ตอบเลยใช่ไหมครับรู้แล้วว่าเลข7ไม่มีคูณกับอะไรเลยมันก็คือเมตรต่อวินาที ได้เลย ง่ายไหมครับถัดมาเลข9นะครับที่อยู่หน้า t ก็คือเลขนี้ครับมีหน่วยเป็นอะไรเรารู้ว่านะครับ9คูณกับ t เนี่ยหน่วยของมันคืออะไรครับ เมตรต่อวินาทีใช่ไหมครับซึ่ง9มันคือหน่วยอะไรไม่รู้นะครับ เนาะแต่ t เรารู้ว่าหน่วยของมันคืออะไรครับ วินาทีซึ่งมันต้องเท่ากับเมตรต่อวินาที เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหน่วยของเลข9หรือเครื่องหมาย question mark เนี่ยมันต้องเท่ากับอะไรครับ เมตรต่อวินาที นะครับ อันนี้มันคูณกันอยู่ย้ายมาฝั่งนี้ก็คือ1ส่วนวินาทีนั่นเองก็จะได้เป็นหน่วยของเลข9ก็เท่ากับเท่าไหร่ครับ เมตรต่อวินาที กำลัง2นั่นเอง นี่คือหน่วยของเลข9โอเคไหมครับ ถัดมาเลข2ที่อยู่หน้า t กำลัง2ในสมการนี้มีหน่วยคืออะไรครับ ให้ลอง pause นะครับนักศึกษาสามารถ pause ได้แล้วลองทำดูครับ ลองจับเวลาดูนะครับสักประมาณ1นาทีนะครับถ้ายังทำไม่ได้ค่อยกด play ต่อนะครับแล้วก็ลองดูว่า คำตอบที่เราคิดได้หรือว่าเฉลยมันคืออะไรนะครับ โอเคนะเดี๋ยวลองมาดูเฉลยกันนะครับ เลข2นะครับเรารู้แล้วว่าเลข2นะครับคูณอยู่กับอะไรครับ t กำลัง2เนี่ยหน่วยของมันต้องเป็นอะไรครับเมตรต่อวินาทีถึงจะสามารถบวกลบกันได้แล้วก็มีค่า คืออัตราเร็วคือ v เพราะฉะนั้นเราอยากทราบหน่วยของเลข2นะครับ ก็คือ เป็นหน่วยอะไรไม่รู้ครับเลข2เนี่ยครับแต่เรารู้ว่า t หน่วยของ t คืออะไรครับ second ก็คือ s ใช่ไหมครับยกกำลัง2เพราะว่ามันยกกำลัง2อยู่ จะเท่ากับเมตรต่อวินาทีนะครับนี่คือหน่วยของมันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วหน่วยของ เลข2ก็คืออะไรครับเมตรต่อวินาที อันนี้มันคูณกันอยู่ก็ย้ายมาฝั่งนี้ก็เลยเป็น1ส่วน มาหารนะครับ ก็จะได้อะไรครับ ก็จะได้หน่วยของเลข2ก็คือเมตรต่อวินาที กำลัง3นั่นเอง โอเคไหมครับถ้าใครยังไม่เข้าใจนะครับสามารถกรอกลับไปแล้วก็ ลองทำความเข้าใจอีกครั้งนะครับสำหรับ ครั้งถัดไปนะครับวิดีโอถัดไปเราจะมาเรียนเกี่ยวกับคำอุปสรรคนะครับแล้วก็การแปลงหน่วยต่างๆนะครับที่พวกเราชื่นชอบกันมากใช่ไหมครับเนาะแล้วก็จะเป็นอะไรครับ การทบทวนปริมาณทางฟิสิกส์นะครับต่อจากนั้น